สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้ รู้จักกับตัว PLC FX5U นะครับสำหรับ PLC ตัวนี้นะครับก็ จะเป็น PLC ยี่ห้อ Mitsubishi นะครับโมดูลของเขาก็คือตัว FX5U นะครับ 32M นะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นด้านบนตรงนี้นะครับก็คือส่วนของ Input นะครับแล้วก็ส่วนของการ รับแหล่งจ่ายไฟนั่นเอง ตัวนี้รับแหล่งจ่ายไฟที่เป็น 220 โวลต์ AC นะครับ ไฟบ้านทั่วไปนะครับ line neutral เข้าตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับเขารับไฟ 220 ใช่ไหมครับ ภายในก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ที่แปลง 220 เป็น 24 โวลต์นะครับ ก็จะมีขา 0 โวลต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งขา 24 โวลต์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีขา S ทับ S นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะให้ตัวของ Input นะครับทั้งหมดนะครับให้มันเป็นแบบ sink หรือแบบ source แล้วก็จะต้องจ่ายไฟไปที่ตัว S ทับ S นะครับณเวลานี้ผมก็ใส่ตัว S ทับ S ไป 24 โวลต์นะครับ แล้วก็ส่วนของ X เนี่ยผมก็ต่อไฟ 0 โวลต์ไปที่ตัวสวิตช์สีเขียวนี้นะครับ แล้วก็สีแดงนี้นะครับ แล้วก็ต่อสวิตช์สีเขียว 0 โวลต์นะครับถ้าเรากดสวิตช์ 0 โวลต์ ที่สีเขียวนะครับ 0 โวลต์ก็จะวิ่งมาที่ตัวของ x0 นะครับ หรือถ้าเป็นสีแดงถ้าผมกดสวิตช์สีแดง 0 โวลต์ก็จะวิ่งมา x1 นะครับ การต่อแบบนี้เราเรียกการต่อแบบนี้ว่าเป็นการต่อแบบ sink นะครับ แบบ sink ก็คือ เอา 24 โวลต์ไปรอที่ S ทับ S ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ก็เอา 0 โวลต์วิ่งผ่านตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็มาเข้า X ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เวลาผมกดปุ่มสีเขียวนะครับ เลข 0 ตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ แสดงว่ามัน Active นั่นเอง นะครับ ถ้าผมกดสีแดง ไฟก็จะไปติดที่ x1 นะครับ หรือผมกด 2 สวิตช์พร้อมกัน นะครับ ก็จะติดทั้งเลข 1 แล้วก็เลข 0 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Input นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นส่วนของภาค Output นั่นเอง Output เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรม นะครับ เพื่อที่จะให้ Output สามารถที่จะทำงานได้ตามที่เราต้องการ นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมตัวมอเตอร์ DC ตัว Inverter นะครับ แล้วก็ต่อพวก Output เนี้ยไปแสดงนะครับ แม้แต่พวกหลอดไฟอะไรพวกนี้ครับ lamp การแสดงสถานะต่างๆ ก็สามารถที่จะต่อตัว Output นี้ไปแสดงได้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัว PLC FX5U เขาก็จะมีตัว Analog Input มาให้ 2 Channel นะครับ แบบ Built-in เลยนะครับ แล้วก็เป็น Analog Output 1 Channel นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Communication ที่เป็น RS 485 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับจอ นะครับ การสื่อสารกับ PLC ตัวอื่นนะครับ หรือการอ่านค่าเซ็นเซอร์ที่เป็น RS 485 ก็ยังต่อตำแหน่งนี้นะครับ ในส่วนของการ operate ตัว PLC เองนะครับมาไม่ว่าจะเป็นโหมด Stop Start Reset PLC ก็จะต้องใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของพอร์ต LAN นะครับพอร์ต LAN ใช้ในการอ่านตัวโปรแกรมที่มีอยู่ใน PLC ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเอาโปรแกรมที่เราเขียนนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์อัปโหลดเข้ามาที่ตัว PLC นะครับ ก็จะใช้พอร์ต LAN ตำแหน่งนี้นะครับ หรือแม้แต่การสื่อสารกับตัว PLC ตัวอื่นที่เป็น TCP/IP ก็จะใช้พอร์ต LAN ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับการแนะนำตัว PLC FX5U ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ